โอโซ อันนี้ของคณะสงฆ์อำเภอนางรองนะครับ คณะสงฆ์อำเภอนางรอง อย่าพูดแรงเขาจะรู้ว่าเราคอมเมนต์ ฮะ อ๋อ บัตรร้อยยี่สิบครับ บัตรร้อยยี่สิบครับ อันนี้ส่วนของอปออปอครับ อำเภอนางรอง ควบคุมโดยพระครู อินครับพระครูอิน ควบคุมนะครับ โอ้ไม่แพงนะครับไม่แพงร้อยยี่สิบบาทครับพระครู ไม่แพงครับ จองบัตรหน้าได้เลยนะครับ <laughs> จองตัวหน้าไปเลย <laughs> นี่ก็ ของคณะสงฆ์อำเภอนางรองนะครับก็เรากำลังจัด นะครับกำลังจัด วิธีนวัตกรรม แล้วก็ในส่วนของงาน ตอนนี้ในช่วงสายครับก็เริ่ม กระวีกระวาดครับวันนี้ก็เป็นการเตรียมวันสุดท้ายครับ เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทีมงานของรบสตหนองยางนะครับทีมงานหมอกัญญาหมอพร แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลหนองยายพิมพ์ครับทีมงาน ในส่วนของสำนักงาน กองสวัสดิการกองคลังนะครับแล้วก็กองการศึกษามาหมดครับ วันนี้ก็ถือว่าจัดเตรียมกันรอบสุดท้ายให้มันลงตัวให้มันรายละเอียด ตอนนี้ก็สวยงามครับ เตรียมเอาผลงานขึ้นตั้งได้เลยครับ เตรียมเอาผลงานขึ้นตั้ง ไฮไลท์ได้ยากครับอันนี้ อันนี้ไฮไลท์ได้ยาก ตอนนี้โดยรวมแล้วครับก็ถือว่า โอเค อ่า ทีมงานวัดป่าเราก็กวีกวาดจัดเต็มที่ เอ่อจัดเต็มที่ ทีมหมอก็ไม่เว้นครับเพราะตอนบ่ายต้องกายภาพก็มาหมด ทีมดอกไม้แม่ครัวก็มามาหมดครับ ดูกันครับเพื่อให้สวยงาม อืม ยังบนเห็นยังยังบน
กินผลไม้ค่ะพระอาจารย์
โอ้ยเห็นงานสิเนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยังกำลังปอกผลไม้
โอ้ยสาธุ แบ็กกราวด์สีชมพูนะครับศูนย์กายภาพ
นะคะ
โครงการธรรมสัญจรคณะสงฆ์อำเภอนางรอง โดยคณะกรรมการอำนวยการอบรมประชาชนประจำอำเภออปอณวัดแพงพวยครับวันที่สิบตุลาคมนะครับขึ้นแปดค่ำเดือนสิบเอ็ดพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราก็ถือโอกาสเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดครับ เป็นวัดที่มีความพร้อมมากและก็โดยสวยงาม ในส่วนของอาคารศาลา มีความอลังการสุดๆนะครับต้องยกว่าให้เลยว่า อลังการสุดๆนะครับ และพี่น้องบ้านแพงพวยก็ร่วมด้วยช่วยกันโดยเฉพาะในส่วนของตำบลนางรอง ท่านนายกเดือนนะครับ ถือว่าสุดๆสุดยอดและสวยงามมากวันนี้เจ้าคณะตำบลทรัพยา ก็กำลังเดินทางมาตรวจเยี่ยม ให้กำลังใจครับป๊าดวันนี้ อันนี้ก็ส่วนของอปออำเภอนางรองครับอปออำเภอนางรอง ก็ในส่วนของ กิจกรรมนะครับอปอ นะครับแล้วก็ในส่วนของ โรงพยาบาลนางรองนะครับ พระคิรานุอุปถาก อันนี้เป็นหน่วยงานของคณะสงฆ์ครับที่ทำหน้าที่ในการดูแลสุขภาพ เพราะว่าในงานด้านศาสนาสงเคราะห์ที่เราร่วมกับโรงพยาบาล นางรองซึ่งถือว่าเป็นงาน โมเดล โมเดลหลักเลยครับของอำเภอนางรองนะครับส่วนของคณะสงฆ์ที่ร่วมกับโรงพยาบาลอันนี้ในส่วนของ <coughs> มาชมของกระด้งเห็นแล้วครับกระด้ง กระด้งเห็นแล้วแต่ยังขาดเก้าอี้ กระด้งมีแล้วครับขาดเก้าอี้ครับ ขาดเก้าอี้ขาดเก้าอี้นี่แมนครับเก้าอี้ขาดขาดเก้าอี้ไปเอาเก้าอี้ของหลวงพ่อมาตั้งปั๊บ ไม่นั่งถ่ายรูป ไปเช็คอินนี่ครับ เจ้าของไอเดียครับ เลขาเจ้าคณะอำเภอนางรองนะครับ บ่บ่ต้องลุยครับอันนี้ขอเป็นเก้าอี้ไม้แบบนั่งธรรมดา ครับเป็นแบบไม้ไม้เฮาธรรมดาเนี่ยจะสวย ครับหน่วยอปอครับนะครับกองงานเลขา เจ้าคณะอำเภอนางรองนะครับอันนี้ส่วนของ เจ้างานพิธีการนะครับในส่วนของตำบลนางรองนะครับมาดูตำบลนางรอง อันนี้ก็เป็นในส่วนของอุปกรณ์เครื่องใช้ ในพื้นที่ในหมู่บ้านชุมชนครับบางคนอาจจะไม่เคยรู้จัก ภาษาลาวเอิ้นกระโซกระโซครับ กระโซกระโซกระโซ นะครับแล้วก็เป็นวัฒนธรรมนะครับที่ ใช้กันในชุมชนครับก็นำมาแสดงของตำบลนางรองครับจะมีการทำไม้กวาด ทอกกนะครับทอกกและการนะครับฝีมือ นะครับของฝีมือใช้ได้นะครับอันนี้คือโซนของตำบลนางรอง นะครับตำบลนางรองนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับก็อยู่ในชุมชนครับหนูน้อยปลูกผักสวนครัว แล้วก็ในส่วนของโอ้นู่นครับสูงมากเลยครับ แต่จริงๆตำบลนางรองเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่โอท็อปมากที่สุดก็จะเป็นนี่ครับ มะพร้าวหวานมากนะครับตำบลนางรองมะพร้าวหวาน มะพร้าวหวานมากและก็กล้วย และ แล้วก็ที่สำคัญครับนี่ เป็นการอนุรักษ์นะครับโดยเฉพาะตำบลนางรองตองตะเข้มตากแดด จะเป็นการรักษาวัฒนธรรมและจะเป็นหมู่บ้านที่ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ นะครับหมู่บ้านพึ่งพาตนเองและก็หมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียงหลายๆอย่างครับ ข้าวปลอดสารพิษนะครับ แต่ก็ไม้กวาดในชุมชนนะครับทีนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนของ ชุมชนเราครับและก็ในส่วนของพัฒนาชุมชนอำเภอนางรองตอนนี้กำลังจะเตรียมสถานที่ในส่วนของผ้าไหม นะครับนี่กำลังเตรียมอยู่ครับกำลังเตรียมครับ วันนี้พระก็คงไม่ได้กลับง่ายครับต้องรอดูเก็บรายละเอียด อันนี้มาดูของไม่รู้วัดไหนครับ ไม่รู้วัดไหนครับโอ้มีน้ำตกด้วยครับวัดไหนไม่รู้ครับ ฮะ นี่ ก็ มันร่วมด้วยด้วยกันสี่ภาคส่วน อ่านี่ครับ มาดูครับเจ้าของไอเดียครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยายพิมพ์ผอ.กองการศึกษาครับ อ่านี่นี่ส่วนไอเดียในการออกแบบนะครับ และก็เอกสารต่างๆก็ต้องยกให้ อ่าผอ.เป็นไงบ้างครับในกิจกรรมในเรื่องของอปอวันพรุ่งนี้ครับ
ก็พร้อมแล้วค่ะ ของวัดป่า
วัดป่าอัมพวันนะครับแล้วมีสิ่งใดที่จะนำเสนอเพิ่มเติมไหมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ก็จะนำเสนอพรุ่งนี้แล้วค่ะ
อ่าโอเคครับและที่สำคัญฝากนะครับนี่ อันโต๊ะนี้ครับโต๊ะนี้ครับฝากไหมครับ
ค่ะอ๋อค่ะ
เอาโต๊ะอ๋อ
หมอลำสร้างบ้านปีที่สองนะคะบัตรราคา
อ๋อ
ร้อยยี่สิบ สามารถมาซื้อในงานอปอ
ซื้อหน้างานได้เลย
หน้างานได้เลยค่ะ
นะครับแล้วก็ ที่สำคัญมีการจำหน่ายบัตรหมอลำได้เลยนะครับ เออนะครับเดี๋ยวจะจำหน่ายบัตรให้พัฒนาชุมชนก่อนครับ อ่าพอเอ่ออธิบายให้ความหมายในเรื่องธนาคารพวงหรีดหนะครับ มันมีความเป็นมามีความหมายยังไงครับ
ธนาคารพวงหรีดก็คือผลพวงมาจาก
เออ
โครงการลงปันใจ
อารมณ์ปันใจนะครับ
นะคะเวลาเวลา ไปมอบโลงก็บางบางครอบครัวเขาก็ยากไร้
อืมครับ
นะคะพวงหรีดพวงหนึ่งก็ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยบาทพระอาจารย์ก็เลย
อ๋อครับ
นำโดยท่านประธานสภา
อืม ใช่ครับ
นายท่านนายเดชธนาศิริวัฒน์ประธานสภาของอบตหนองยี่พิมพ์ค่ะ
อืม
ก็เห็นพวงหรีด บางงานเนี่ยเยอะ
อ๋อมันเยอะจริงๆครับบางงาน
นะคะก็เลยเกิดความคิดว่าถ้าเราเก็บพวงหรีดที่ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
อืม
ถวายให้กับพระอาจารย์โดยธนาคารพวงหรีดมอบให้กับผู้ยากไร้อีกครั้งหนึ่งค่ะก็สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายได้
อ๋อ อ๋อ แล้วก็บอกฝากพี่น้องที่จะร่วมทำบุญธนาคารผลิต ส่วนที่ว่างเอาไว้ทำไมครับ
ก็ปักร่วมกับธนาคารพวงหรีด
ปักอะไรครับ
ปักปัจจัยค่ะตามศรัทธาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแจกไม้
ปัจจัยนะโอ้ ปัจจัยตามศรัทธา เอาโอเคครับ อ่า ครับ สาธุครับ อันนี้ก็คือในส่วนของพ่อกองการศึกษานะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองยีพิมพ์นะครับ ให้ข้อมูลความรู้ในเรื่องของความเป็นมาของธนาคารพวงหรีด นะครับ ธนาคารพวงหรีด ซึ่งทางวัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์นะครับ ที่พักสงฆ์เราก็ได้ทำโครงการนี้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลาสี่ปีนะครับ อันนี้คือ เตียงที่เราจัดซื้อมาครับ นะครับ หลายท่านว่าทางวัดจัดซื้อมาเนี่ยเป็นเตียงสภาพไหนก็ สภาพที่เนี่ยอย่างนี้ครับ สนิมครับเนี่ยนี่คือสภาพนี้เลยครับเตียงที่จัดซื้อมา ฉะนั้นก็ทุกคนก็จะได้เห็นว่าสิ่งที่เราได้จัดซื้อมาเนี่ย แล้วมาซ่อม อ๋อสาธุแต่ยาวนะ อ่าเมื่อเราซ่อมเสร็จก็จะเป็นเตียงสภาพนี้ครับ เนี่ยเตียงสภาพนี้ <coughs> เนี่ยเตียงสภาพนี้นะครับ ซึ่งพร้อมใช้งานนะครับ ซึ่งทางวัดเราก็เวลา มอบเตียงเราก็จะมีนะครับ คิว อาร์ code มีหมายเลขนะครับ อันนี้เตียงเป็นลำหมายเลข สี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ เตียงตัวนี้ หมายเลข สี่ร้อยยี่สิบสอง ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีหมายเลขและที่สำคัญ แต่ละตัวก็จะมีผ้าจีวรที่เป็นผ้ายันนะครับ อ่า เป็นผ้ายัน ซึ่งเป็นผ้ายันที่ทำมาจากจีวรนะครับ ไม่ใช่ผ้ายันที่ทำมาจากโรงงานนะครับ อันนี้คือผ้าจีวรที่ใช้แล้วครับ เอามาใช้เพื่อเป็นพุทธานุสติให้คนป่วยที่นอนเตียงของเรา ฉะนั้น ในการออกมอบเตียงแต่ละทีก็จะมีเครื่องผลิตออกซิเจนแบบถัง แบบถังนะครับ แบบถังแล้วก็ เป็นแบบเครื่อง อันนี้เครื่องก็อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่านะครับ และก็ในส่วนของเตียงนี้จะเป็นงานกายภาพ อันนี้เป็นส่วนของโรงพยาบาลนางรองร่วมกับทางวัดป่าอัมพวันครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหนองยาง ตำบลหนองอีพิมพ์ครับ เราก็จัดโครงการ ศูนย์กายภาพสุขใจใกล้บ้านขึ้น อ่า ซึ่งที่รถที่จัดแสดงให้พี่น้องได้เห็นก็คือรถ ที่ใช้ในงานกายภาพนะครับ ใช้ในงานกายภาพซึ่งไปรับคนป่วย รับคนป่วยวันนี้เราถอดเบาะนะครับใช้งาน อันนี้คือเรื่องเรื่องงานที่เราได้ทำอยู่ นะครับแล้วก็ ในส่วนรถที่ใช้วิ่งในงานประสานงาน รถบริการอื่นๆอันนี้ก็ จะมีในส่วนของ นะครับ เป็นการออกกายภาพนะกายภาพช่วงแขนนะครับซึ่งของพระครูอินนะครับ ก็เป็นพรีเซนเตอร์ในการกายภาพนะครับวันนี้ทดสอบ ในส่วนของ ช่วงแขนนะครับ เออนะครับเพราะว่าบางทีเราทำงานเหนื่อยครับยกของหนักมากบางทีก็ต้องออกกำลังกายและกายภาพช่วงแขนได้นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นเครื่องออกกำลังกายช่วงช่วงขาครับ เดี๋ยวพระครูอินแสดง สาธิตนะครับ ครับนั่นโอเคครับเนี่ย ไปพร้อมกันครับโอ้โห นี่นี่โห ปาด นี่เนี่ยครับมันเหมาะกับแขนกับขา โอ้นี่ครับพรีเซนเตอร์กิติมศักดิ์ครับ สงสัยต้องไปรับพระครูอินมากายภาพอยู่วัดแล้วแหละ <laughs> อ้าวครับ อ้อมอ้อมไว้นั่นแหละ ฮะ กายภาพเอาเอาวางที่โต๊ะเลย ครับไอ้นี่นี่พระครูกำลังเป็นเป็นนายแบบ กายภาพขา อืมตอนนี้ได้จักรอบแล้วพระครูโอ้ร้อยสี่สิบสามรอบแล้ว ปาดเมื่อยแล้ววะพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวความดันสิขึ้น
แต่ระวังแต่ตรงนี้ตัวนี้มันสัมผัสกันไหมนี่
มัน เออ
ทำไมสัมพันธ์ไปไม่ได้
ครับ ไม่สัมพันธ์กันมันก็ไปไม่ได้
คืออย่างนั้นมันหมุนหมุนมันไม่ได้
อ๋อ กำนันก็จะออกออกกำลังกายแขนกับตรงนั้นเขานั่งไปเลยแล้วก็ชิดๆเห็นเออ นั่งนั่งต้องนั่งเออใส่กบใส่กบเออนั่งนั่ง โอ้ได้พี่ กำนันต้องขยับเข้าไปชิดๆถอยก็อีกครับพี่เออ
เก้าอี้เขาไม่อีก
เออนั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละโอ้ ไม่ธรรมดาครับได้กำนันกับพระครูครับเป็นพรีเซนเตอร์ นะครับติดตามในช่อง YouTube อัมพวันปันสุขปันใจนะครับ บาสนี่นะ โอ้ ได้ให้รองสารวัตรมามานั่งเป็นพรีเซนเตอร์ให้ <laughs> ประมาณจักเทือนี่เมื่อย หมอลำสร้างบ้านครับ
สุรินทร์เขาได้ยี่สิบหลังแล้ว
บุรีรัมย์กำลังสร้างครับเพราะเราร่วมกันกับทางกาชาดหลวงพ่อครับเราจะแบ่งกันทีนี้ก็มีการโครงการมอบถุงยางชีพหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อมอบให้คนป่วยที่กายภาพอันนี้เป็นกายภาพอยู่ที่วัดครับร่วมกับโรงพยาบาลครับหมอเปียโอพอด้วยครับเนี่ยผอโรงพยาบาลนางรอง ครับ
นะ
อ่า
หายหายโรคหายภัยนะ
ไปกายภาพทุกวันพุธครับหลวงพ่อที่วัดครับ เอาขอครับ โอ้ขอหลวงพ่อจังหวัดมอบให้พระครับ ก็มีการกายภาพ
โรงพยาบาลนางรอง
ครับครับโรงพยาบาลนางรองเป็นศูนย์กายภาพ ครับ
มีพระเหรอ
กับพระก็อันนี้อยู่ที่วัดอันนี้เตียงที่เราซ่อมหลวงพ่อเรามีเตียงทั้งหมดห้าร้อยตัวครับ ครับเอกสารทุกอย่างมีการยืม ตอนนี้มีคนป่วยที่ดูแลอยู่ประมาณ
เป็นเป็นอะไรโรคเลย
สโตรกครับหลวงพ่อสโตรกสโตรกเส้นเลือดในสมองครับ ครับ อันนี้เตียงที่เราไปได้
ผ้าผ้าเมืองบุรีรัมย์หรือเปล่า
ขออนุญาตหลวงพ่อครับอันนี้เป็นเตียงที่ได้รับไปซื้อมาครับตัวละพันห้าร้อยครับจากโรงพยาบาล ตอนนี้ผมไปซื้อมาก็ตัวละพันห้าร้อยบาทครับ จากพิษณุโลกจากนครสวรรค์บางทีไปขอมาเพิ่งเอามา เมื่อวานก่อนจะมอบโรงพยาบาลบุรีรัมย์พรุ่งนี้ครับยี่สิบตัว ครับโรงพยาบาลบุรีรัมย์ครับ
ที่มาจากวัดต่างๆก็จะมีข้างหน้านี้ก็มาลงที่ก็จะมี
เอ่อครับ ครับ มามาก็ นิมนต์เดี๋ยวจะให้หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด แพทย์ถวายเลยครับถวายเลยอ่า นายกป้อม ถวาย ถวายลอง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 จังหวัดลองจังหวัด ลองภาคเออเลขาภาคใช่ยัง
สถานที่
รางวัลมันหลายอยู่ครับหลวงพ่อ
นั่งเยอะๆที่ยังยังว่างอยู่เยอะแยะเลย
ครับทุกคนครับ ครับ
เดี๋ยวสำนักพุทธขอถ่ายรูปเลย
โน้นฝั่งตะวันตก เจริญพรญาติโยมไปนั่งอยู่ฝั่งโน้นนะเวลาเราก็ใกล้แล้ว
มา